สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะแนะนำการ deploy แอปพลิเคชันที่เราเขียนด้วย Python ลงใน Shinyapp สำหรับคนที่ซื้อหนังสือ การวิเคราะห์ข้อมูลด้วย Python ฝึกเป็นนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลด้วยการวิเคราะห์หุ้นนะคะ ในหนังสือเล่มนั้นก็ได้สอนในเรื่องของการสร้างแอปพลิเคชันด้วย Shiny Framework นะคะ ซึ่งก็ต้อง deploy ลงไปที่ตัวระบบที่รองรับ Shiny ซึ่งในที่นี้ก็จะเลือกใช้ shinyapp dot io การ deploy นะไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะคะอาจจะเปิดมาอ่านดูรายละเอียดสักเล็กน้อยนะที่เว็บ shiny dot posit dot co ในนี้เขาก็จะแนะนำการ deploy แอปพลิเคชันที่เราเขียนด้วย Python ลงไป มันก็มีหลายวิธี แต่วันนี้จะสอนจะแนะนำนะคะ เพื่อที่จะ deploy ตัวแอปพลิเคชันลงในลงใน shinyapp dot io คำสั่งที่เราต้องใช้นะคะก็คือหัวข้อที่เราต้องศึกษาเนี่ยก็คือการ deploy ไปยัง Posit Connect นะ Posit ก็ก็เป็น R นั่นแหละนะคะ เป็น Cloud ของ R Studio ในตรงเนี้ยนะคะเราจะต้องมีการ install R S Connect Python ซะก่อนนะคะ ก็นักพัฒนาโปรแกรมก็ไปที่ Terminal ของตัวเอง แล้วก็เข้าไปที่ตัวตัวแอปพลิเคชัน ตัวแอปพลิเคชันที่เราเก็บ .py นะซึ่งที่เราเก็บไฟล์ app dot py ซึ่งเป็นไฟล์หลักที่จะรันแอปพลิเคชันขึ้นมา อย่างตัวอย่างเนี้ยนะคะ ตัวแอปพลิเคชันก็อยู่ใน directory ที่ชื่อ Shiny Python อันนี้ก็คือเขียนคำสั่งนะ rs connect ลงไปเลยนะคะ ก็คือต้องไปเขียนคำสั่งด้วยการ install rs connect Python ซะก่อน เสร็จแล้วก็มาที่คำสั่ง ถัดไปนะก็คือการ register คือเราจะต้อง register ตัวแอปพลิเคชันของเราเนี่ยลงไปในเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งในที่นี้เราเลือกใช้ Shinyapp.io ซึ่งตรงนี้นะข้อมูลตรงนี้เนี่ยเราจะได้จากที่ไหนนะคะก็ให้นักพัฒนาเนี่ยเข้าไปที่ตัว Shinyapp.io ของตัวเอง เพราะฉะนั้นในการสอนนี้ assume ว่า assume ว่าไปเปิดบัญชีกับ Shinyapp.io แล้วนะคะ ใน Shinyapp.io เนี่ยเขาจะให้รันแอปพลิเคชันฟรีได้ แต่เขาก็มีข้อจำกัดในเรื่องของการใช้งานนะคะส่วนในเรื่องของราคาก็ก็ให้นักพัฒนาศึกษาเอาเองแล้วกันนะคะเพราะว่าส่วนตัวก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช้บริการเต็มที่นะเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก ทีนี้ในในข้อมูลของเราเนี่ยนะคะ มันจะมีสิ่งที่เราต้องการเนี่ยก็คือเข้ามาดูนะในในส่วนของโทเค็นนะคะ อันนี้ก็คือข้อมูลที่เราจะเอาไปใส่ใน อาร์ เอส Connect เราอาจจะต้องเลือกโชว์นะดู อันนี้ถ้าเราจะ deploy application ที่เราเขียนด้วยภาษา R นะเราก็ต้องใช้ข้อมูลในส่วนนี้นะคะในการ config ระบบนะคะในฝั่งในฝั่งเรานะคะแต่ถ้าเราจะใช้ Python นะคะแล้วก็คลิกในตรงนี้มันสามารถที่จะแสดงนะ show secret อะไรต่างๆ แล้วก็ copy ข้อมูลตรงนี้นะคะ copy ข้อมูลตรงนี้นะคะแล้วก็กลับไปที่ตัว terminal ของเรา แล้วก็วางได้เลยนะคะเพราะว่าในในหน้าจอเมื่อกี้เนี่ยมันก็คือสิ่งที่แสดงด้วยคำสั่งนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จแล้วขั้นตอนที่สำคัญถัดไปก็คือขั้นตอนของการสร้างไฟล์ requirement dot txt อันนี้ค่อนข้างจำเป็นนะเพราะว่าตัวแอปพลิเคชันของเราเนี่ยอาจจะมีการเรียกใช้ library หลาย ๆ อย่างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็แนะนำว่าจะต้องสร้างไฟล์ requirements dot txt ขึ้นมา เสร็จแล้วเรามีแพ็กเกจอะไรบ้าง หรือว่า library อะไรบ้างที่เราต้องการใช้กับแอปพลิเคชันของเราก็ให้เขียนลงไปในไฟล์นี้ทั้งหมดเลย อย่างในการเขียนตัวอย่างนะเขาก็มีการเขียนแบบระบุชื่อของแพ็กเกจนะคะ Shiny อันนี้ก็ไม่ต้องบอกเวอร์ชันหรืออาจจะสามารถที่จะระบุเวอร์ชันด้วยก็ได้นะซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นข้อมูลที่ที่ถูกเอาไป config ใน Shinyapp.io นะหรือว่า config ใน Cloud ให้เรานั่นเองนะคะ ทีนี้จะเปิดให้ดูไฟล์ requirement dot txt นะเนื่องจากว่าการเขียนโปรแกรมวิเคราะห์หุ้นเนี่ยมันต้องเรียกใช้แพ็กเกจของ Python หลาย ๆ อันนะอย่างเช่น Matplot Matplotlib Panda Panda underscore ta yfinance อันนี้ก็ต้องเรียกทั้งหมดนะ Jinja สองเนี่ยรู้สึกจะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการแสดงผล ซึ่ง Shinyapp เขาเขาเรียกใช้นะคะก็ต้องเขียนเข้าไปทั้งหมดเนี่ยนะคะแล้วก็บันทึกในไฟล์ requirement dot txt ซึ่งเอาไว้ในใน path เดียวกันกับแอปพลิเคชันของเรานะคะเมื่อเราเขียนไฟล์ requirement เสร็จแล้วนะคะก็ไปทำงานในขั้นตอนถัดไปก็คือการ deploy นะขั้นตอนนี้ก็เพียงแค่เขียนคำสั่งนะถึงตรงนี้ก็พอนะถึงจุด reconnect deploy shiny จุดนะที่เหลือเนี่ยไม่ต้องเขียน เพราะว่าตัวแอปพลิเคชันหลักของเราเนี่ยก็ก็คือ app dot py อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ใช้ใช้การ deploy ก็เขียนสั้นๆ แค่นี้ก็พอนะเมื่อ deploy นะก็ไปที่ terminal แล้วก็เขียนคำสั่ง deploy อันนี้เป็นตัวอย่างนะนี่ deploy ไปแล้วนะคะคำสั่งก็คือเริ่มที่อยู่ตรงเนี้ยนะคะพอ deploy เนี่ยมันก็จะมีการติดต่อระหว่างตัว client ก็คือเครื่องเราเนี่ยนะคะเพื่อที่จะส่งไฟล์ไปเก็บไว้ใน shinyapp dot io ซึ่งเป็นระบบ cloud นะคะมันก็จะมีการอ่านไฟล์ต่างๆนะที่จำเป็นก็คืออ่านจากตัว requirement dot txt นะเพื่อ install ลงไปนะคะเสร็จแล้วถ้า install สำเร็จนะคะเขาก็จะเปิดหน้าต่างแอปพลิเคชันให้เราทันที หาก่อนนะคะ ไม่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยจริงๆ deploy ไปเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะ deploy ให้ดูใหม่ก็ได้นะคะคำสั่งแค่นี้นะคะอาจจะต้องใช้เวลาในการสร้างนะคะต้องรอนิดหนึ่งนะคะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ใช้การรันนะ Shiny ในในในเครื่องของเราอย่างเดียวนะคะ ก็คือรันผ่าน R Studio เวลาที่เรารันผ่าน R Studio เนี่ยนะคะมันก็จะจะไปมันจะมีการ deploy ไปที่ localhost ก็คือเครื่องเรานะ ไอ พี ก็คือ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะส่วนพอร์ตตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนะคะ แต่เมื่อกี้เรา deploy ไปที่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะคะ จะเห็นว่านะมันเปลี่ยนมาที่ Shinyapp dot io ให้เลยนะคะ ตรงนี้ก็คือ ยู อาร์ แอล ที่ Shiny เขาเขาสร้างให้นะคะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ ก็เห็นว่ามันก็สามารถที่จะใช้งานได้แหละนะคะ ทีนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำการแก้ไขโปรแกรมนะคะ เราก็อาจจะต้อง deploy ลงไปใหม่เรื่อยๆนะคะ ใน R Studio R Studio เนี่ยสนับสนุนการเขียนทั้ง Python ทั้ง R แต่ว่าหลักๆแล้วจะเป็น R นะหลังๆมาก็มาสนับสนุน Python ถ้าเขียนแอปพลิเคชันเป็นภาษา R เนี่ย มันจะมีปุ่มอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะ deploy ขึ้นไปที่ Cloud ได้เลยนะคะ จะสะดวกกว่า แต่สำหรับ Python เนี่ยเขายังไม่ได้คิดว่าเขายังไม่ได้เขียนถึงขั้นนั้นนะ มันก็เลยจะต้องมาใช้คำสั่ง deploy ที่ตัว terminal นะคะ อันนี้นะคะก็คือตัวแอปพลิเคชันนะที่เราเขียน ทีนี้เราอยากจะเข้าไปดูแอปพลิเคชันนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูแอปพลิเคชันได้นะ คือเราต้องมี Account กับ Shiny App นะ มันก็จะแสดง running นะไฟล์ stock นี่เป็นภาษา R นะ stock room ก็เป็นภาษา R R Finance ก็เป็นภาษา R จะมี Shiny Python นะซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่เขียนเป็นภาษา Python วิเคราะห์หุ้นนะคะ ก็จะมี status running ทีเนี้ยนะตัว Shinyapp เนี่ยเขาคิดค่าบริการ เป็น เขาจะคิด subscription คิดค่าใช้บริการเนี่ยขึ้นกับ ชั่วโมงการทำงานด้วยนะตรงนี้อาจจะอาจจะต้องไปดูวิธีการคำนวณ การ คำนวณชั่วโมงของเขาว่าเขาคิดยังไงนะสมมติว่าสำหรับนักพัฒนาท่านใดที่อยากจะเขียนโปรแกรมเพื่อที่จะให้คนอื่นเขาเข้ามาใช้นะเรื่องตรงนี้ค่อนข้างสำคัญ นะก็ต้องไปคิดค่าใช้จ่าย นะว่าเขาคิดยังไงกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเป็น ในฝั่ง Shinyapp นะคะ ที่ แสดงตัวแอปพลิเคชันต่างๆ ก็หวังว่านะคะนักพัฒนาโปรแกรมน่าจะหมดปัญหาในเรื่องของการ deploy ตัวแอปพลิเคชันลงไปที่ ที่ Cloud นะคะ ส่วนวิธีการอื่นๆนะถ้าไม่อยากจะใช้ Cloud มันก็สามารถที่จะไป ติดตั้งเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองก็ได้นะแต่ว่าก็ต้องมีการ install ตัว framework นะคะต่างๆที่จะคือต้องรองรับนะที่ทำหน้าที่เป็นฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะอันนั้นก็อาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติมนะในเว็บของ Shiny นะซึ่งเขาก็จะมีการอธิบายนะ option ทางเลือกอื่นๆในการสร้าง hosting นะคะ หรือทางเลือกอื่นที่จะไป deploy เช่น เอ ดับเบิลยู Google Cloud Azure นะมีหมดทุกอย่าง คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจพัฒนาโปรแกรมในการวิเคราะห์หุ้น นะแลกเปลี่ยนสนใจที่จะแลกเปลี่ยนหรือว่าสอบถามอะไรต่างๆนะสามารถติดต่อ เราได้ที่ Facebook ขอบคุณค่ะที่รับชม